ตอนนี้ครับ
ยอดครับ เปิดตัวกรรมการนะคะ
สีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับ
กิตติมศักดิ์
ลงบอลนะครับพี่เติ้ลเปิดซาวเรียบร้อยนะครับ
ได้รับเกียรติจากคุณปู วันนี้เป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนลีก
เอเชียนลีก
ตโนดหลวงเกต นักกีฬาเราส่งตรงจากต่างประเทศ นะคะ หลากหลายชนิดกีฬาได้รับความร่วมมือจาก นักกีฬาทุกๆประเภทนะคะวันนี้ คู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศ อันดับ3
คุณเนภาคนะครับ
ชิงที่3ระหว่างสีน้ำเงินและสีเขียวตัวแทนนักกีฬาสีน้ำเงินนะคะวันนี้
ไม่มีหาตั้งกล้องไง
นำทีมโดย
ถ้ามีโอกาสตั้งกล้องก็ดี สื่อไม่ต้องสื่อสบาย
รัชพลม่วงสุนนักกีฬาวิ่งคบเพลิงเรานั่นเอง
ไอ
และนักกีฬาสีเขียวได้รับ
สมติ๊ก
ความร่วมมือจากพี่เคยสมเกียรติ
Go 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 go
นะคะนักกีฬาสัมผัสมือกัน
วันนี้รอบชิงชนะเลิศนะครับ
และเดี๋ยวไปสัมผัสหมัดสัมผัสแข้งกันในสนามอีกครั้ง
ฝั่งไหนเขียวน้ำเงินนะครับ ฝั่งนี้ใช่ไหมน้ำเงินนี่เขียว คือจิ๋วไปถ่ายเลยอะ ไม่กลัวบอลอัดแล้วครับเนี่ย
พบกันระหว่างเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
<laughs> แว็บจัด
สีเขียวเป็นผู้เริ่มเกม
เขียวเป็นโรเบอร์
ในรอบแรกนี้นะคะ เราใช้วิธีการจัด มั่วๆเอานะคะยืนเกาะกันเป็นกลุ่มๆเราไม่ได้เน้นทักษะกีฬาสักเท่าไหร่นะคะ
ใครกองหน้า ใครเป็นสไตรเกอร์อะ
เอาเปลี่ยนตัวผู้ตัดสินให้ครูปุ๊กเหรอคะ
ลีน่าใครเป็น striker วะใครเป็นกองหน้าวะ ที่เคยปะสีเขียวอะ
อันนี้เป็นแผนการโอ้โหสุดยอดครับมาแล้วครับพี่เปิดมาด้วยพี่สมเกียรติส่งให้บูเลยบูส่งให้นักกีฬาแข้งสีแสดนะคะสีประจำโรงเรียนส่งให้พี่เอิร์ธขายไก่นะคะพี่เอิร์ธไก่ย่างวิ่งแล้วนะคะเริ่มแล้วเขาลงสนามแล้ววันนี้เขาทิ้งกิจการมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ให้ลิขสิทธิ์
เตรียมพี่นิกมองบอลให้ดีนะคะอย่ามองแต่สาพี่นิกส่งบอลมาให้กับสีน้ำเงินรับไว้ได้นะคะ
โอ้โห สีน้ำเงินไว้ได้
ส่งบอลไปที่สีน้ำเงินตะลุมบอลกันแล้วนะคะนี้นะคะสีน้ำเงินว่ายังไงแต่ส่งกลับไปพี่เกมนะคะกนกพลนะคะเรียนไม่มากีฬาไม่ขาดนะคะพี่เกมมาแล้วนะคะ
เก
เป็นจังหวะแย่งชิงกับกิตภาสใช้หมัดขวาหมัดซ้ายนะคะในสนามเราไม่ได้เน้นใช้แค่กีฬาเราแค่เดียวโอ้โหกวนไปแล้วนะคะ10
กีฬาไม่ขาด โอ้
ตลบเมื่อสักครู่นี้เป็นลีลาของนักกีฬาไท่านั้นนะคะ
<laughs>
เป็นการแสดงที่เกิดขึ้นเราไม่ได้เล่นกันจริงจังพี่บูได้บอลแล้วนะคะจังหวะนี้สับขาหลอกสุดยอดเท่มากพี่สมเกียรติสกัดเข้าไปนะคะมาแล้วนะคะพี่บูเอาอีกสับขาหลอกอีกเราเน้นกีฬานะคะเราเน้นลีลาอย่างเดียวเราไม่เน้นชนะนะคะเราอย่าไปมองโกลอย่าไปมองจุดหมายเอาวิ่งวิ่งวิ่งตามบอลนะคะสีเขียวได้ลูกอยู่ตอนนี้สีเขียวว่ายังไงสมเกียรติเข้าไปสกัดบอลออกหลังไปนะคะ
โอ้ย เน้นเข้าร่วมครับ โอ้โหย เนี่ยจะเข้าประตูซะแล้ว แต่เพลงตำนานเพลงเนี้ย เพลงอะไรวะเนี่ย เพลงตำนานเพลงเก่าอย่างวะ
ขอตัวแทนนักกีฬาจากสีเหลืองและสีแดงช่วยเก็บบอลด้วยค่ะ
กี่ปีแล้วเพลงเนี้ย
เป็นจังหวะเตะมุมนะคะของพี่สมเกียรติ นะคะเราจะหักมุมโดย พี่สมเกียรติเปิดบอลมาแล้วนะคะสีน้ำเงินรับไว้ได้รับไว้แล้วยังไงเตะออกหลังไหมออกหลังไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะกลับมาเตะมุมใหม่เป็นจังหวะลูกของพี่สมเกียรติคราวนี้เล็งองศาให้ดีนะคะ90องศาพอดี
เป๊ก
90องศาที่ฉากเลย
<laughs>
ถ้างั้นเป็น45องศาส่งมาให้กับหน้าประตูพี่สมเกียรติรับมาไอ้สม รัชพลรับไว้รัชพลวิ่งมาวิ่งมาพี่รัชพลแข้งแดงวิ่งส่งมาส่งมาให้ใครส่งมาให้สีเขียวสีเขียววิ่งรับเตะเข้าประตูตัวเองล้มไปหนึ่งรอบไม่เป็นไรพี่บูวันนี้มาเจอแล้วพี่บูพี่บูว่าไงคะพี่บูส่งบอลมาไหมเลี้ยงไหมเลี้ยงไหมเลี้ยงเองส่งไปกลับหลังกลับหลังน้องรับไว้น้องรับไว้แล้วก็
พี่บูครับ
ตัวองศาจัดส่งไหมหรือจะปล่อยเขาเตะไปเถอะ นี่เป็นลีลาของนักกีฬาเฉยๆนะคะเราเป็นการโชว์ลีลาเท่านั้นเราไม่ได้เน้นการแข่งขันกนกพลมาแล้วกนกพลมาแล้วกนกพลว่าไงม้วนไหมตีลังกาไหมตีลังกาไหมขอฟอนต์วอลขอท่ายากอ๋อเป็นจังหวะของนักกีฬา
เกมนาข้างครับตอนนี้ครับ ตีลังกาโดยแอนโทนีครับ สเต็ปแอนโทนีครับ
ยัง นักกีฬาสีเขียวเตะเปิดไปส่งไปหน้าอย่ามาเล่นที่ประตูแล้วโอ้ตัวเล็กว่าไงมาแย่งกันระหว่างสีน้ำเงินและสีเขียวนะคะน้ำเงินได้ลูกไปส่งให้พี่รัชพลพี่รัชพลพี่รัชพลพี่เปรมพี่เปรมพี่เปรมยังไงเราโชว์ลีลาอย่างเดียวนะคะเราเน้นลีลาตอนนี้เจอกับพี่บูพี่บูพี่เปรมพี่บูพี่เปรมพี่บูพี่เปรมเขียวเขียวลุมเขียวลุมเขียวลุมมาแล้วสีน้ำเงินสีน้ำเงินว่ายังไง
โอ้ย สุดยอด
บอลยังอยู่ที่พี่สมเกียรติแล้วพี่สมเกียรติวิ่งแล้วพี่สมเกียรติวิ่งแล้วเล็งประตูเล็งประตู110องศา
110 องศา
หมายถึงความร้อน
ฮ่าฮ่า
พี่รัชพลส่งมาให้กับ ตัวเล็กนะคะพี่บูได้บอลอยู่ณขณะนี้นะคะพี่บู ลูกอยู่ที่พี่บูเป็นจังหวะแย่งชิงกับกนกพลพี่บูกนกพลพี่บูกนกพลสีน้ำเงินมาลุมแล้วแต่พี่บูยังได้ลูกได้ลูกตอนนี้ลูกตกไปที่สีน้ำเงินสีน้ำเงินมีกิตภาสรองรับกิตภาสเตะไปหนึ่งทีโดนขาพีรพัฒน์ออกข้าง
ยิงดิ
ออมบอกเราจะโชว์ลีลาก่อนนะคะ ทุ่มไปให้พี่สมเกียรติสมเกียรติตีกลับหลังไปตอนนี้น้ำเงินมา3เขียว1เขียวเหลือ1กับน้ำเงิน3สู้กันสู้กันน้ำเงินเตะโด่งกลับส่งกลับไปให้กับ สีเขียวหมู่สกัดไว้ได้สกัดให้เขาเบาลง
โอ้ยไอ้วิ่งเร็วมาก
พี่ สุจิตว่าไงไม่ใช่สุจิตหรอกค่ะ
ไอ้สุภูริ
ภูริ
สีไอ้สีติดสีเหลือง
พี่นิกเตะกลับมาติดสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินเลี้ยงลูกไปแซมวางมวยแซมวางมวยส่งมาที่ภูริภูริได้ลูกสีเขียวสกัดไปให้พี่บูพี่บูวิ่งวิ่งแล้วส่งต่อพี่รัชพลพี่รัชพลส่งกลับเข้าโกสีเขียวเข้าไหมแล้วติดตามชมเข้าไหมเข้าออกหลังไปพลาดนิดเดียวนะคะ
ไอ้โน่เหนียว โอ้โห
มาแล้วนะคะลูกอยู่ที่โกสีเขียวจากพี่นิกพี่นิกยิงไกล500 เมตร
โอ้
ส่งกลับมาที่น้องแข้งแสดน้องแข้งแสดส่งให้พี่บูบอลหลุดไปข้างหลังไปเจอพี่ภูริภูริเจอกับบูภูริ ภูริเจอกับบูเอาเขียวมาช่วยสกัดช่วยกันช่วยกันลุมแล้วนะคะตะลุมบอลสีเขียวได้ลูกส่งไปหน้าเจอสีน้ำเงินสกัดไว้นะคะสีเขียวมาแย่งกับพี่บูส่งออกข้างออกข้างมีน้องช่วยเลี้ยงลูกส่งกลับไป ที่ประตูข้างว่ายังไง
ฟีฟ่าชีวิตจริง
สีน้ำเงินส่งกลับไปหลังนะคะพี่รัชพล
เชลซีเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับ
ยิงไกล ลูกออกค่ะ
พีเตอร์สปอร์ติ้งเจอกับเชลซี
ตอนนี้นะคะบอลอยู่ที่พี่นิกสีเขียวนะคะพี่นิกสีเขียวส่งไปข้างหลังนะคะ สีเขียวได้ลูกไปนะคะ
สปอร์ติ้งเจอกับเชลซีครับ
หน้าพี่บูวิ่งแล้วนะคะพี่บูวิ่งเลี้ยงลูกไปมีสีน้ำเงินจากน้องสแตมสกัดออกมาได้
อย่าบังพี่อย่าบัง อย่าบังอย่าบัง โอ้ย
นักกีฬาตะกร้อหญิงสีน้ำเงินรายงานตัวที่สนามค่ะ นักกีฬาตะกร้อ หญิงสีน้ำเงินพร้อมกันที่สนามในเวลานี้ค่ะ
เฮ้ยเข้าไหมนะ
สีเขียวมาแล้วยิงไหมยิง
เอ
เข้าประตูไปแล้วโดยพี่กิตภาสพลาด
อ โก
ลูก ครูแอร์ทำได้แล้วครูแอร์อยู่ไหน อ๋อไม่ใช่ไหมครูโจ๊กห้องสองแล้ว ครูโจ๊กอยู่สีเหลือง
ฮะ โก ยสีเขียวนำไปแล้วนะครับ
สีเขียวนำไป 1-0
0-0ไม่ใช่สีสปอร์ติ้งนำไปแล้วนำแซงนำเชลซีไป1-0นะครับ โอ้ยนิกเซฟโอ้โห
นักกีฬาตะกร้อสีเหลืองและสีน้ำเงินรายงานตัวที่สนามในเวลานี้ค่ะนักกีฬาตะกร้อสีเหลืองและสีน้ำเงินรายงานตัวที่สนามในเวลานี้ค่ะ
ถ่ายคลิปซะหน่อย
ตะกร้อหญิงสีเหลืองสีน้ำเงินนะคะพบกันที่สนามในเวลานี้ค่ะ
ฟอยจะผ้าอะดิเอาไม่ใช่
เรากลับมาชมพี่ฟุตบอลกันต่อนะคะพี่ภูริส่งบอลไปให้ใครให้ภูริภูริกลับไปหลังแล้วไปหลังส่งให้เล็กให้สแตมสแตมจะรับไหมสแตมไม่รับสแตมจะเล่นมวยอย่างเดียวสแตมถอยหลังกลับมารับบอลไม่ได้โดนสีเขียวลุมจับบอลโดยพี่บูนะคะพี่บูสกัดบอลออกไปข้างนะคะ ส่งให้น้องสแตมกลับมาที่สแตมอีกครั้งกับพี่รัชพล สีเขียวเปิดกลับมาข้างหน้านะคะโดนสีน้ำเงินสกัดไว้โดยพี่โยพี่โยวิ่งแล้วพี่โยวิ่ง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 พิรพัฒน์ว่าไงโอ้โหเต็มตัวหลังไปแล้วนะคะ
แบตจะหมด
เป็นลูกเตะมุมของสีเขียวนะคะจะเตะโดยพี่บู พี่บูพุ่งมาแล้วพุ่งมาข้างรับไว้สีเขียวสกัดไปเจอสแตมสกัดกลับพี่รพัฒน์ได้ลูกแล้วพี่รพัฒน์ส่งให้พี่ม่วงสุดพี่ม่วงสุดไม่ได้มองเลยไปข้างหลังเลยข้างหลังมีภูริอยู่ภูริลุยต่อภูริลุยต่อลุยต่อกับตัวเล็กแข้งยาวขายาวขายาวขาสั้นใครจะไวกว่ากัน
โอ้ย
สีเขียวได้ลูกอยู่นะคะตอนนี้สีเขียวโอ้โหลีลาดีมากเราเน้นลีลาอย่างเดียวเราโยกอีกโยกอีก3จังหวะนะคะบอลมาที่เนทเนทเพิ่งเตะตะกร้อเสร็จลงมาเตะบอลต่อเราไม่ยอมแพ้กลับส่งกลับมาให้
โอ้ยเดือดเว้ยเดือด
นักกีฬาสีเขียวแข้งแสดนะคะสแตมได้ลูกอยู่โอ้สแตมเตรียมเตะแต่โดนสกัด
โอ้ยโดนกองหลังยิงไป
มาที่พี่รัชพลพี่รัชพลเตรียมแล้วสีเขียวไปหน้าสีเขียวไปหน้าเป็นจังหวะตั้งรับตั้งรับยังไง ลูกอยู่ที่พี่รัชพลพี่รัชพลวิ่งแล้วพี่รัชพลวิ่งแล้ววิ่งแล้วสวนแข้งสวนแข้งสแตมเตรียมเตะสแตมเตรียมเตะโดนพี่เอิร์ธไข่ไก่สกัดไว้ได้ บอลยังอยู่ที่สีเขียวกลับมาที่สีเขียวเตะไปหน้าแล้วลูกไปหน้า เลยไปหน้าอย่างเดียวเรามองหน้าอย่างเดียวมองหน้าอย่างเดียวเราอะหาเรื่องตลอด นะคะ กลับมาที่สีเขียวจังหวะสีเขียวกอดกันแบบพี่น้องสมานฉันสามัคคีมากเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วบอลมาอยู่ที่สีน้ำเงินสีน้ำเงินสกัดกลับมาโดยพี่โยเตะออกมามุมว่าไงมุมว่าไงสีเขียวสกัดมาได้เจอสแตมสกัดกลับไปให้พี่ภูริสแตมวิ่งมาเองแล้วสแตมขอวิ่งเองขอเปิดเองสแตมว่ายังไงสแตมส่งกลับให้พี่ภูริภูริเปิดมากลางสนามโดนสีเขียวสกัดไปข้างๆตอนนี้จังหวะตะลุมบอลเกมเข้าไปช่วยสีเขียวเตะออกมากลางไปแล้วกลางไปหน้าแล้วกิตภาสเลี้ยงลูกคนเดียวเลี้ยงลูกคนเดียวตอนนี้มีพีรพัฒน์ช่วยพีรพัฒน์ช่วยพี่ปูสกัดไปยังไงดียังไงดีเนสสู้เลยยิงยาวไปก่อนเลยยิงให้ลูกไปไกลๆอย่ามาเล่นหน้าประตูเราคุณเนตื่นเต้น
โอ้
ยิงไปไกลก่อนเลยเราเน้นลูกไกลออกก็ช่างมันเดี๋ยวเราก็ทดเวลาเอา
ย
มาแล้วลูกอยู่ที่พี่สมเกียรติแล้วพี่สมเกียรติสับขาหลอกไปหนึ่งทีสับขาหลอกอีกหนึ่งทีตีลังกาหนึ่งตลบด้านเป็นยังไงล่ะเจอจังหวะเราเน้นลีลาแล้วตอนนี้นะคะนักกีฬาสีเขียวบุกมาแล้วบุกมาเยือนถิ่นสีน้ำเงินแล้วสีน้ำเงินจะว่ายังไงสีน้ำเงินตั้งรับโดยการเตะออกข้างไปแล้ว
กองหน้ามันโหดๆอะพี่เกยอะโอ้
เป็นจังหวะลูกทุ่มนะคะของนักกีฬาสีเขียวโดยพี่สมเกียรติพี่สมเกียรติเล็งแล้วว่าจะให้รัชพลเพราะว่าเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าพี่บูมาช่วยนักกีฬาสีเขียวมีกิติภาสมาเลี้ยงลูกคนเดียวอีกแล้วกิติภาสจะส่งหลังอย่าส่งมาข้างหลังเพราะมันบุกมาที่เราอีกแล้วนะคะแต่ไม่เป็นไรเรามีพี่เอิร์ธขายไก่ยืนมองสถานการณ์อยู่นะคะตอนนี้พี่เอิร์ธขายไก่มองสถานการณ์แล้วว่าไม่น่าจะวิ่งไปช่วยเพราะว่าทางนั้นเรามีหลายคนยิงยาวมาเลยมาหน้าเลยไม่มีใครรับก็ช่างมันลาเล่นข้างหน้าตรงนี้เลยมาแล้วยิงมาแล้วส่งมาให้พี่บูพี่บูมารับบอลแต่เพียงผู้เดียวข้างหน้ามีแต่สีน้ำเงินทางนั้นสับขาไปอีกหนึ่งทีสับขาหลอกอีกหนึ่งทีสปีดนักกีฬาวิ่ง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 แขนเตะออกข้างไปอีกแล้วนะคะเป็นจังหวะลูกทุ่มนะคะทุ่มโดยพี่บูพี่สมเกียรติ สีเขียวมาสมทบหน่อยพี่เอิร์ธขายไก่ไปรอข้างหลังพี่โบก็ได้นะ <laughs> พี่เอิร์ธกลับไปดูแลกิจการไก่ก็ได้ เพราะว่าเราเล่นชิวๆแล้วตอนนี้เราได้ลูกแล้ว <laughs> โอ้โหว่าแล้วประตูคือพี่ไกรสอนนั่นเองคุณเอเพิ่งเห็นเขานะตอนนี้ว่าแล้วทำไมนักกีฬาสีน้ำเงินวันนี้ไม่มีพี่ไกรสอนพี่ไกรสอนยืนเป็นประตูอยู่เป็นจังหวะของพี่เกมกำลังโชว์ลีลาสับขาไปสับขามานะคะเป็นจังหวะสับขาอย่างเดียวไม่ว่าเอามือสับหน้าน้องอีกต่างหากไม่เป็นไรเราเตะออกไปอีกให้พี่รัชพลพี่รัชพลชูหนึ่งหนึ่งรับสองสองส่งไปสองส่งไปมาติดแข้งแข้งแสบแข้งแสบสกัดไว้ได้ไปกลับไปที่ภูมิ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะทีนี้พี่บู หวานใจหวานใจใครเอ่ยพี่บูพี่บูหวานใจอังสุมามาแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณเอไม่เข้าใจ
อ๋อล้ำหน้า
แฮน
ล้ำหน้า
ล้ำหน้า อะไรล้ำหน้าเหรอ ของใครของใครล้ำหน้า
ใครล้ำหน้า
ถ้าช็อกอยู่เนี่ยครูเนก็ว่าน่าจะล้ำหน้าอยู่พุง มาแล้วรัชพลยกมือมาแล้วส่งมาให้โอ้โหสีน้ำเงินใช้อกรับไว้สกัดไว้มีสีเขียววิ่งแล้ววิ่งแล้วนัวแล้วจังหวะนัวตอนนี้มาแล้วแข้งแสดมาช่วยแล้วพี่เอิร์ธเตะส่งไปพี่สมเกียรติโอ้โหสมานฉันท์กันบ้างตอนนี้ บอลอยู่ที่พี่บูนะคะพี่บูหวานใจอังสุมานะคะหวานใจอังสุมาวิ่งหน่อยหวานใจอังสุมาวิ่งหน่อยกิตภัทรกิตภัทรว่าไงกิตภัทรพี่น้องช่วยรับพี่สมเกียรติสายเดียวพี่สมเกียรติว่าไงสกัดบอลกลับมาว่าไงพี่สมเกียรติว่ายังไงส่งให้ไหมกิตภัทรไหมอีกสักลูกไหมกิตภัทรอีกสักลูกไหมพี่พีมาดักเอาไว้พี่พีไม่ยอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า ทำไมอ่ะ เป็นเรื่องป่ะ
นักกีฬาฟังสัญญาณจากนักกีฬา เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวพี่เอิร์ธลงไปดูแลกิจการแล้วตอนนี้ส่งพี่พัทรพลใจกล้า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 ลงมาหลังจากที่เขาเพิ่งเตะตะกร้อเสร็จนะคะขาเขาก็ยังล้าอยู่แต่ก็ต้องมาลงบอลช่วยสีเขียวต่อไป
อยู่ใกล้ๆนะครับตอนนี้
จังหวะลูกนี้อยู่ที่พี่บู น่ากลัวมากนะคะเพราะว่าหน้าประตูตอนนี้มีพี่สมเกียรติและพัทรพลใจกล้าอยู่แต่ไม่เป็นไรหน้าประตูมีพี่
พี่
รัชพลม่วงสุนเตะสกัดไว้เมื่อสักครู่นี้สีน้ำเงินลงมาอีกตัวหนึ่งแล้ววิ่งสับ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 โดยพี่โยพี่โยสับมาส่งให้ภูริภูริว่าไงภูริสับหลอกไปส่งให้พี่โยอีกโดนสีเขียวสกัดไว้สีเขียวสกัดพี่กิตภาสส่งให้พี่บูบูส่งให้ไปส่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดือดเดือดเดือด พี่เกียร์พี่เกย
พี่โย
ลำหน้า
ล้ำหน้า
ไม่มี VTR
พี่สมเกียรติ
สุทธิทัศน์
รัชพลส่งบอลกลับมาให้กนกพลกนกพลว่าไงกนกพลสับขาเข้าไปโดนหลอกโดนน้องหลอกตอนนี้น้องเข้าไปกินน้องส่งไปให้พี่พัชรพลโดนสกัดโดยสแตม สกัดเอาข้าง
ไอ้ลมลงเหรอโอเค
วอลเลย์บอลหญิงรุ่นทั่วไปสีเขียวและสีน้ำเงินพร้อมกันที่สนามในเวลานี้ค่ะวอลเลย์บอลหญิงรุ่นทั่วไปสีเขียวและสีน้ำเงิน พร้อมกันที่สนามในเวลานี้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย หมดเวลาเหรอ
หมดเวลาครึ่งแรกสีเขียวนำสีน้ำเงินอยู่1-0